สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะ Racing Boy อะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้อง Racing Boy น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
พบกับรายการตามไปดูกับเวิล์ดวายค่ะ
Eyes are in a summer night. She's wishing that they fall down.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการตามไปดูกับเวิล์ดวายค่ะ
พบกับรายการตามไปดูกับเวอร์ไวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
ครัวอีสานเรโทรค่ะ
อืมเรามาอะไรกัน มาแซบกัน
ใช่มาแซ่บค่ะ อืม เพราะว่าร้านนี้นะคะ
<laughs>
เป็นร้านอาหารอีสานนะคะแล้วก็เป็นร้านนั่งกลางคืนด้วย
ใช่ค่ะ
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มเลยค่ะพี่นิด
ใช่แล้ว มีดนตรีสดด้วยนะ
ใช่ ทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะแล้วก็มีนักร้องสาวสวยแล้วก็หนุ่มหล่อด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่าพลาดนะคะ ที่จะมานั่ง
ใช่แล้วก็อากาศดีด้วยบรรยากาศก็ดีนะคะ
ริม รถ อือหือ
เป็นหลังคามุงจากเนาะให้ความเป็นส่วนตัวด้วยหรือว่าจะเข้าไปนั่งในห้องแอร์เย็นๆก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ รับจัดเลี้ยงด้วย
อืม
พี่เขาบอกว่ารับจัดเลี้ยง
ใช่ค่ะ อืม
อืม
อยากเห็นหน้าตาของอาหารแล้วด้วย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีทั้งอาหารอีสานแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
เป็นอาหารรสจัดใช่ไหมคะทั้งปลาทับทิมอืมปลาทับทิมราดน้ำตก
อืม อืม
นี่นะคะ แล้วก็เป็นไก่ทอดสมุนไพรนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืมพี่นิดอยากเห็นหน้าตาของอาหารหรือยังอยากไปพบกับเจ้าของร้านหรือยังพี่เปรี้ยว
อยากเห็นแล้วค่ะ ไปค่ะ
เจ้าของร้านสุดสวย
ไปกันค่ะ
ค่ะ
If you're tossing and you're turning and you just can't.
น้องเกล
หืม
เห็นมะม่วงป่ะ
ไม่เห็นอะ
เรามากินมะม่วง หุยหุยหุยดอกอะไร
อืม
มีทุ่งนาด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืมเหมือนเหมือนพี่ภาคกับน้องทองกวาวเลยอ่ะ
พี่พา
<laughs> เอาไม่ใช่อะ
มันชื่อพี่อะไร
เอาไม่ใช่พี่ภาคเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> นั่นพี่ภากับน้องนิดเรา
เอาไม่ใช่ <laughs> จะบ้าตายอ่ะคุณผู้ชมคะ
นี่ก็จะถ่ายอยู่ได้
พี่ภาคกับน้องทองกวาว
ไม่ใช่มันชื่ออะไรนะ
ไอ้อะไรไอ้ทุยเปล่าไม่ใช่ละอะไรอีก
ไม่ใช่ อะไรวะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกน้องทองกวาวคู่กับอะไร
คุณฟ้าคู่กับอะไรนะพี่ดิเออพี่พาว
พี่ขาวพาวที่ไหนเออ
พี่พาวนั่นน้องนิดเราไม่ใช่
ตายแล้ว <laughs> เอาถ้างั้นพี่พี่นี่ก็ลำผิดแล้วค่ะ
อันนี้ก็ถ่าย ไปเจอกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
You'll always have my shoulder
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะ ร้านอีสานเรโทรใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่นะคะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เปรี้ยวนะคะทัตติยาค่ะสวัสดีค่ะพี่เปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ค่ะให้พี่เปรี้ยวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อเอ่อเปรี้ยวทัตติยานะคะ เป็นเอ่อเจ้าของของร้านอีสานเรโทรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ให้พี่เปรี้ยวแนะนำร้านดีกว่าว่าร้านเป็นแนวไหนเนาะ
เปิด อืมเปิดมากี่ปีแล้วอะ
ค่ะ
ค่ะ ร้านเปิดมาประมาณสองปีแล้วนะคะ เป็นร้านอ่าขายอาหารประเภทอาหารอีสานแล้วก็อาหารทั่วไปนะ
ค่ะ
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 คะ
อืม ก็จะเป็นเหมือนกับแบบว่านั่งทานตอนเช้าด้วย ตอนกลางคืนก็มีใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเห็นพี่เปรี้ยวบอกว่าเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเลย
ค่ะ เวลาเปิดของที่ร้านนะคะ เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงห้าทุ่มนะคะ
ค่ะ โอ้โฮนะคะท่านผู้ชมก็
ห้าทุ่มค่ะคุณผู้ชม อืม เห็นว่ามีดนตรีสดด้วย
มาได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะเอ่อจะมีดนตรีสดเอ่อตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มนะคะ
อืม
ทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มา
อืม
โอ้
ฟังกันได้เลยนะคะ
นี่นะคะ มาจัดเต็มกันได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศอาหารอร่อย
ใช
ๆแล้วก็มีดนตรีสดเบาๆให้ฟังด้วย
่ ตอนเช้าอืม ตอนเช้าก็ลมเย็น ตอนกลางคืนก็อากาศดีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นในการเปิดร้านน่ะค่ะพี่เปรี้ยว
อืม
ทำไมถึงคิดอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นอาหารอีสานน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็โดยส่วนตัวพี่กับแฟนเนี่ยเอ่อชอบทานอาหารอีสาน
ค่ะ
ก็ไปตะเวนทานอาหารอีสานมาทั่วนะคะก็จะไปเอาเคล็ดลับของทางร้านอื่นๆที่เราแบบว่าชิมแล้วอู้อร่อยเป็น
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
จุดเด่นของร้านอื่นเนี่ยเราก็มาพัฒนาเอามา
ค่ะ
อืม
ปรับปรุงให้เป็นของร้านเราเองนะคะเป็นสูตรของทางร้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้ โอ้โฮ นะคะ
นี่ก็คือเคล็ดลับหนึ่งที่เป็นแรง แรงบันดาลใจให้เปิดร้าน
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม แล้ว
<chuckles>
ค่ะ
ก็เป็นจุดเด่นของร้านนะคะพี่เปรี้ยว เห็นว่าจะเป็นหลังคามุงจากด้วยใช่
ใช่
ใช่ค่ะทางร้านเราก็เป็นเอ่อเป็นหลังคามุงจากแล้วก็นี่ค่ะเป็นซุ้มไม้ไผ่
ไหมคะ นั่งเป็นซุ้ม ใช
ใช่ก็คือจะนั่งสบาย
่นะคะให้ความเป็นส่วนตัวด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเวลากลางวันเนี่ยลมจะเย็นเวลาลูกค้ามาทานเนี่ยก็จะแบบว่าชอบบรรยากาศ
ค่ะ
ค่ะ
ชอบบรรยากาศของที่ร้านเวลาเพราะว่าร่มรื่นอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ร่มรื่นแล้วต้นไม้เยอะด้วย
ค่ะอากาศถ่ายเทเนาะแบบ
ค่ะ
อืม
น่านั่งอะค่ะคุณผู้ชมอืม
แล้วก็ตอนกลางคืนก็ลมเย็นเนาะ
ค่ะลมเย็น
แต่ยุงอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ
<chuckles>
เดี๋ยวเพราะว่า
ไม่เป็นไรค่ะทางร้านมีมาตรการป้องกันยุงด้วย
นี่นะคะ ก็มานั่ง
<chuckles>
<chuckles> ค่ะ
ทานชิล ๆ เนาะ ตอนกลางคืนมีฟังดนตรีสดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะ
แล้วทางร้านน่ะค่ะมีเมนูอะไรบ้างคะ?
ทางน่ะอ่าตอนนี้
แนะนำ อา นะคะ
ที่เมนูแนะนำที่ของทางร้านเลยนะคะก็จะมีซุปเปอร์ขาไก่นี่นะคะปลาช่อนผัดขึ้นฉ่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่าปลาทับทิมน้ำตกนะคะ
อืม
อ๋อไม่เคยได้ยินเลย
น้ำตกปลาทับทิมนะคะแล้วก็ลาบเป็ดอันนี้
อา
ค่ะ
ก็อาจจะทั่วไปหน่อยแต่ว่าจะเป็นสูตรของทางร้านเองแล้วก็ไก่ทอดสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยำน่องลายสำหรับ
อา
นั่นไง
ลูกค้าที่ชอบทาน
อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูเด็ด ๆ ที่
ใช่แล้ว
ค่ะ
พี่เปรี้ยวแนะนำให้เรานะคะ พี่เปรี้ยวคะ แล้วนอกจากนี้ยังมีเมนูอะไรบ้างคะ เห็นว่ามีอาหารอีสานเนาะ แต่ก็ไม่ได้อีสานอย่างเดียวนะคะ
อืม
ใช่ค่ะจะมี
ส้มตำ อะไรอย่างงี้ มีไหมคะ?
มีค่ะก็มีส้มตำไทยตำปูตำมีหมดทุกอย่างแล้วก็จะเป็นพวกจิ้มจุ่มสำหรับ
อืม จิ้มจุ่มด้วย
อ๋อ มีจิ้มจุ่มด้วยนะคะ
อากาศหนาวๆนี้แวะมาทานได้นะคะ
ใกล้แล้ว
นี่นะคะ
ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว <chuckles>
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ ก็แวะมาทานให้อบอุ่นร่างกายกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีต้ม
ใช่ค่ะ ซุปเปอ
ซุปเปอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ร์ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนต้มยำไก่บ้านต้มยำปลา
ร้อน ๆ
อืม
ช่อนใบมะขามอ่อน
คุณผู้ชมต้องมาดูเมนูที่ร้านของพี่เปรี้ยวเอง
ค่ะ
ค่ะ
อืม แวะมาเลย
อืม อืม แล้วก็เห็นอาหารแล้วก็อยากชิมแล้วค่ะพี่นิดว่าแบบรสชาติจะเป็นยังไง
ใช่แล้ว รสชาติ
เห็นพี่เปรี้ยวเขาบอกว่าเป็นสูตรลับด้วยใช่ไหมคะ
เป็นยังไง
ใช่ค่ะ
อืม
อืม ให้พี่เปรี้ยวแนะนำดีกว่าว่าเป็นอะไรดี
อ่าลองทานปลาช่อนผัดขึ้นฉ่ายก่อนแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนี้จะชิม อันนี้คือ
ลาบเป็ดค่ะอาเชิญทานเลยค่ะ
ลาบเป็ดค่ะ
เคล็ดลับในการ อื้อฮือ เลือกวัตถุดิบนี่ พี่เปรี้ยวคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเราไปตลาดเองนะคะอ่าไป
อืม
อืม
ตลาดเองกับแฟนตอนเช้านี่คือเขาเราจะมีร้านประจำที่เรามั่นใจว่าของเขาเนี่ยต้องสด
อื้อฮือ
สด
แล้วก็มีคุณภาพจริงๆนะคะ
ปลานุ่มนะคะ เนื้อปลานุ่มมาก อืม พี่เปรี้ยวเขาก็เลือก เลือกเองเลยเหรอคะ
อืม
ไปตลาดเองเลยเหรอคะพี่เปรี้ยว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ เจ้าของร้านไปตลาดเองเลยนะคะ
<chuckles>
แล้วทำล่ะคะ พี่เปรี้ยวทำเองหรือเปล่าคะ?
ก็จะมีแม่ครัวทำแล้วก็พี่ก็ช่วยในครัวนั่นแหละค่ะ
อืม อื
ลาบเป็ดอร่อยมาก
ม
อืม
อันนี้เป็นต้มข่าไก่ต้มซุปเปอร์
ค่ะซุปเปอร์ขาไก่ค่ะ
นี่เดี๋ยวจะ
ลองทานดูค่ะ
อ่าพี่นิดเดี๋ยวจะตักให้พี่นิด
เข้าเครื่องดี อืม เข้าเครื่องดี แล้วก็เป็นแบบว่ากลิ่นอีสานอีสาน อันนี้
อืม
พี่เปรี้ยวบอกว่า
เป็นไก่ทอดสมุนไพรสูตรของทางร้านเลย
ใช่แล้วสมุนไพรยังไงคะ
ก็เราจะหมักเอ่อหมักไก่พร้อมกับเอ่อกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็ตะไคร้ค่ะหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วก็เอ่อแล้วก็ชุบแป้งทอดแล้วก็เราก็เสิร์ฟพร้อมกับตะไคร้ทอดแล้วก็ใบมะกรูดทอดอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ อืม
อืม
เพื่อสุขภาพ
หอมด้วย
อืม
มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
อย่างเช่นราคาเนี่ยล่ะคะ
ราคาปลาช่อนผัดขึ้นช่ายถ้าเป็นอ่าปลาช่อนผัดขึ้นช่ายเนี่ยอยู่ที่จานละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อย่างเป็นตัวเนี้ยค่ะ ค่ะ อืม
ลาบเป็ดนี่จานละเจ็ดสิบบาท
โอ้โฮ
ไก่ทอดสมุนไพรหกสิบบาทค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างเป็นปลาเนี่ยล่ะคะ ปลาทับทิม
ปลานี่ ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
โอ้โฮ ท่านผู้ชมคะ
ราคาเบาๆพร้อมความอร่อย
ตัวใหญ่มาก
นี่ <chuckles>
ใช่ ตอนกลางคืนจะมาทานเหมือนกับแบบว่ามา มาเลี้ยงก็ได้ใช่ไหมคะพี่เปรี้ยว
ใช่ค่ะมีรับจัดเลี้ยงสังสรรค์นะคะก็คือ
อื้อฮือ มีเป็นห้องคาราโอเกะด้วยใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นห้องแอร์คะ?
เป็นห้องแอร์ค่ะข้างในเป็นห้องแอร์สามารถ
อ๋อ หรือว่าจะมาเลี้ยงจัดสรร
อืมจัดเลี้ยงได้
จัดเลี้ยงใช่ค่ะ
ก็ได้วันกงวันเกิด
อืม
อะไรอย่างงี้นะคะท่านผู้ชม แล้วทางร้านล่ะคะ มีเบอร์ติดต่อไหมคะ เผื่อลูกค้าจะโทรมาถามทางหรือว่าจะโทรมาสั่งอาหาร
ใช่แล้วว่า จัดเลี้ยง
อ๋อมีค่ะก็ถ้าเอ่อท่านผู้ชมสนใจที่จะมาทานอาหารที่ร้านนะคะก็เอ่อโทรมาที่เบอร์ศูนย์สองเก้าเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หรือเบอร์ศูนย์แปดสองสี่สี่ศูนย์ศูนย์แปดแปดสี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็โทรมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ พี่เปรี้ยวคะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดลูกค้าเขาจะเดินทางมาทานที่ร้านนะคะ เส้นทางมายังไงคะ
ค่ะ
ก็ถ้าจากถนนใหญ่นะคะ เข้ามาในซอยบ้านกล้วยไซน้อย
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาประมาณเอ่อห้ากิโลเมตรสังเกต
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆนะคะ ร้านของเราจะอยู่ติดปากทางเข้าเอ่ออนามัยโรงกระโจมนะคะ
อ
ค่ะ
สถานีอนามัยโรงกระโจมค่ะ
ืม
อืม
จุดเด่นของร้านก็เนี่ยค่ะ จะเป็นซุ้มนะคะ ซุ้มใบจากเนาะ
ซุ้ม ค่ะซุ้มไม้จาก
ค่ะ
ว่า
ซุ้มต้นไผ่
เห็นง่าย ๆ นะคะ ตอนพี่เขาเปิดถึงดึกเลย ห้า ทุ่ม ใช่ไหมคะ
ป้ายป้ายทางร้านก็คือป้ายใหญ่มาก
อืม
สังเกตได้ง่ายๆเลย
ใช่
ค่ะ
ข้างๆก็จะเป็นเขาปลูกข้าวอยู่
ใช่ค่ะ แต่ แต่ตอนนี้เห็นพี่เปรี้ยวบอกว่าเขาเกี่ยวไปแล้วเนาะ
อืม
ใช่คุณเกี่ยว
อืม
ถ้าไม่งั้นบรรยากาศก็จะแบบเขียว
ข้าว ใช่ค่ะ
ๆ อย่างงี้นะคะ
กระจี
ข้างๆ
น่านั่ง
กระจี
จะเป็นทุ่งนาเสียวสีเขียวขจีค่ะ
สบายตา อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เกลนะคะกับพี่นิดได้ชิมไปแล้ว อยากขอวลีเด็ด ๆ จากร้านพี่เปรี้ยวน่ะค่ะ สามคำค่ะ
สามคำค่ะ
ถูกแซ่บเวอร์
นี
อา ถูกแซ่บเวอ่ร์นะคะ ก็
ถูกแซ่บเวอร์ค่ะ
ถูกด้วยแซ่บด้วยนะคะ จริง ๆ อร่อยมากนะคะอืม
แซ่บจริงๆค่ะคุณผู้ชม อย่างเช่น
รสชาติ
ซุปเปอร์
เข้มข้นมาก
นี
ต้ม่ซุปเปอร์นี่นะคะ อืม อยากให้พี่เปรี้ยวนะคะ
ครบรส
ฝากท่านผู้ชมอะค่ะ เชิญชวนท่านผู้ชมแวะมาที่ร้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจจะจะมาทานที่ร้านนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ
ค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงห้าทุ่มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์มีนักร้องเอ่อมาเล่นให้ฟังกันสดๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งทุ่มจนถึงห้าทุ่มนะคะ ถ้ายังไงสนใจก็แวะมาทานอาหารที่ร้านได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้ววันหยุดมีวันไหนบ้างคะพี่เปรี้ยว
ค่ะ
อ่าวันหยุดจะเป็นวันอังคารที่สามของทุกเดือนนะคะ
อ๋อ
ค่ะอืม ก็ไม่บ่อยเลยเนาะ แวะมาทานได้ตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมานะคะ
ค่ะ
ในเส้นถนนบ้านกล้วยไทรน้อยนะคะ ก็แวะมาทานอาหารของร้านอาหารของพี่เปรี้ยวได้นะคะ
ค่ะ ร้านอาหารอะไรเอ่ย
วันนี้นะคะ อืม
ร้านอีสานเรโทรค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ เกลกับพี่นิดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เปรี้ยวมากเลยค่ะขอบคุณ
ค่
ค่ะขอบคุณ
ค่
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ ที่มาให้ ให้เราได้ทานอาหารอร่อย
ใช่แล้วค่ะ
ๆแบบนี้นะคะอืม
ค่ะ
คุณผู้ชมต้องไม่พลาดที่จะมาชิมอาหารที่ร้านพี่เปรี้ยวนะคะ
ค่ะ อย่าเชื่อพวกเราสองคนนะคะต้องมาด้วยตัวเองค่ะอืม
ต้องมาชิมที่ร้านเองอืม มาชม ดนตรีสด
อืม
เห็นบอกว่ามีสาวสวยร้องเพลง
อ๋อใช่ค่ะ
อา
ก็จะมีนักร้องสาวสวยด้วยแล้วก็นักร้องชายหนุ่ม
ค่ะ นั่นไง
ค่ะ
ค่ะ
พฤหัสถึงวันอาทิตย์ใช่ไหมคะพี่เปรี้ยวนี่นะคะก็อย่า
ใช่ค่ะ
อย่าพลาดนะคะ
พลาดนะคะ
อืม
ค่ะ
สำหรับวันนี้เนาะ เราก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะ
วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ
ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะค่ะ
Racing Boy ค่ะ
เท่แกร่งไม่เหมือนใครต้องแม็กรถจักรยานยนต์ Racing Boy ค่ะ
น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ค่ะ
น้ำดื่มสะอาดปลอดภัยต้องน้ำดื่มวังน้ำทิพย์ค่ะ
วิศวะโรงรับจำนำค่ะ
ให้สินทรัพย์สูงดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวิศวะรองรับจำนำนะคะ แล้วก็ติดตามชมรายการเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ค่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ และเรียนอีกที
สิบโมงเช้าของวันถัดไปนะคะ
ค่ะ แล้วก็ติดตามชมรายการย้อนหลังเราที่
เข้าไปที่ YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าตามไปดูกับ เวิล์ดวาย นะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะเข้าไปถูกใจนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ ที่ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ slash ตามไปดู by ดับเบิลยู ซี ที วีค่ะเรามีกิจกรรมดีๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ใครนะคะที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่กินนะคะ ส่งคลิปวิดีโอมาที่แฟนเพจรายการของเรานะคะ
แนะนำมาได้ค่ะ
คลิปใครถูกใจทีมงานนะคะ รับเสื้อยืดสวยๆแบบเดียวกับพี่นิดไปใส่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้เนาะ เรา สาม คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับลูกค้านะคะร้านอีสานเรโทรเนาะเป็นเสียงตอบรับนะคะว่า
ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าเนี่ยติดใจตรงไหนนะคะหรือว่าชอบมาทานอาหารอะไร
มาทาน อาหารบ่อยไหม เมนูอะไร
ค่ะ
เราไปถามกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ประทีปครับ
ค่ะ
ค่ะ พี่ประทีปมาทานอาหารร้านนี้บ่อยไหมคะ
ก็จะว่าบ่อยก็ไม่บ่อยจะว่าไม่บ่อย ก็บ่อย <laughs> อยู่กลางๆครับ
ชอบเมนูอะไรคะที่ร้าน
ที่ร้านนี้เขาเมนูอีสานน่ะเนาะก็ต้องเป็นเกี่ยวกับพวกเนื้อย่างนะ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อย่างแล้วก็พวกตับย่างลิ้นย่างนมย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พื้นๆก็ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วชอบบรรยากาศไหมคะ
อ๋อบรรยากาศดีครับธรรมชาติดีเป็นบรรยากาศธรรมชาติ
อืมแล้วก็อยากให้พี่อะค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านน่ะค่ะ
เชิญชวนลูกค้าหน่อยค่ะ
ครับผมก็เชิญชวนนะครับ คนที่ได้ดูรายการนี้อยู่ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็แวะมาทานกันที่นี่อร่อยและก็ประหยัดประทับใจ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกลกับที่บ้านท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ในบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่
ครับผม
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ
If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah, yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, Find out what we're made of when we are called to help our friends in need.
สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะ Racing Boy อะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้อง Racing Boy น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
ครั้งหน้าเตรียมตามไปดูกับเวิล์ดวายว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารที่ไหน พลาดไม่ได้นะจ๊ะ
And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah, yeah. You'll always have my shoulder when you cry.